โอ้ โอ้ ลุงนัดครับ ลุงนัดพี่น้อง เปิดแปลงใหม่ครับ โอ้โห โอ้ นี่ครับ นะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะครับ ช่องยูทูบนะครับ คิงผักกางมุ้งนะครับ แล้วก็สวัสดีนะไปยังแฟนเพจเฟซบุ๊กนะครับ รวยรู้จักยาว ดีอาร์ทีพีครับ บายคิงผักกางมุ้ง นี่ครับ ต้นนี้ที่ลุงนัดล้มไว้พี่น้อง แม่ดูครับ น่าจะเป็นพันธุ์ยาง 311 นะพี่น้อง นี่ครับ ต้นยาวมากพี่น้อง แล้วก็ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อย่าดูลุงนัดล้มครับ ยังมีหลายต้นพี่น้อง ใหญ่ค่อนข้างจะเสมอกันทั้งแปลงนะครับ นี่ครับ โอ้ ต้นใหญ่พี่น้อง ลุงนัดล้มครับแปลงนี้ สองชุดนะครับลุง 311 แน่นอนครับ ไม้ใหญ่ครับพี่น้อง ต้นครับ ดูครับ รากแน่นแล้วก็ดินแข็งครับด้านล่าง โอ้ โอ้ ไม่ให้ครับ ไม่ให้พี่น้อง ไม่ให้ครับ ต้องหามุมครับ ไม้ใหญ่ครับ ต้นนี้ประมาณ น่าจะ 3 ตันได้พี่น้อง เอาละครับ ซูมิโตโม่มาช่วยแล้วพี่น้อง แต่ลุงนัดครับ นี่ครับ ดูครับพี่น้องต้น แหม แหม โอ้ ดูรากพี่น้อง เป็นปอนด์แล้วพี่น้อง ต้นแบบนี้ไม่แน่นเท่าไหร่พี่น้อง อย่าต้นแบบนี้แน่นอน โอ้ เลยครับ สุดยอดพี่น้อง นี่ครับ มีแต่ต้นบิ๊กๆ พี่น้อง ใส่แรงหกกับ 311 โอ้โห สนั่นหวั่นไหวครับแต่ละต้น เราจะถ่ายชมตอนล้มอย่างเดียวนะพี่น้อง ตอนล่างนี่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ แต่หลุมยางนี่ลึกมากพี่น้อง บอกรุนไม้ปลุกแล้วพี่น้องนั้น ต้นใหญ่ครับ เสียดายพี่น้องต้นนี้ โอ้ ตายหนึ่งครับ หมดใบพี่น้อง โอ้ ได้แรงครับแต่ละต้นพี่น้อง โอ้ น้ำออกเลยพี่น้องต้นนี้ ดูครับต้นนี้พี่น้อง ตายหนึ่งครับ ไฟเบรกข้างเดียวเลยลุงนัท ย่อยได้แรงอกพี่น้อง